อ่ะโอเคครับ พอหมดเทศกาล คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ ก็ต้องจัดเก็บสายไฟที่เป็นไฟกระพริบพวกนี้นะครับ แล้วเราก็มีปัญหากันว่า ทุกครั้งที่เอามาใช้เนี่ยมันจะเสีย แล้วก็ลองสังทุกคนถ้าลองสังเกตดูว่าเวลามันเสียเนี่ยมันจะดับไปเป็นเส้น เส้นหนึ่งปกติแล้วสายไฟพวกนี้มันจะมีไฟทั้งหมดสี่ดวงครับคือแดงน้ำเงินเหลืองแล้วก็เขียว เวลาดับเนี่ยมันจะดับเป็นเส้น อาจจะเป็นเส้น อาจจะเป็นเส้นสีหนึ่งสองสีเนี่ยดับไปเลย สีอื่นยังกระพริบอยู่ ซึ่งผมก็สงสัยว่าเอ้ยมันต้องตรวจมันต้องซ่อมต้องทำยังไง ก็เลย ก็เลยแกะแกะนะครับ แกะกล่องพวกนี้ออกมาดูว่าข้างในมันเป็นยังไง ก็เลย ก็เลยแกะเนี่ยแกะออกมาแล้วครับ กล่องมันนะ ก็เลยรู้ว่าอ๋อ วงจรของมันเนี่ยเป็น เป็นการส่งไฟ ดี ซี ออกมาใช้กับใช้กับไฟกระพริบพวกนี้นะครับ ดูจากโค้ดก็คือ โค้ดค่าโค้ดเนี่ยก็คือ ดี ซี มันเนี่ยน่าจะเป็นสอง สองแอมป์ นะครับ แล้วก็ แล้วก็ input ของเขาเนี่ย input ของเขาเนี่ยเป็นสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบไฟบ้านเนี่ยครับเนี่ยครับสองร้อยยี่สิบเข้า แล้วก็ออกมาเป็น ดี ซี ดี ซี อ่าแรงดันเท่าไหร่ผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วัดอะไรแน่นอน แต่ว่ารู้ว่าแน่แน่คือมันใช้ประมาณสองแอมป์ แล้วก็มันเป็นวงจรอนุกรม ซึ่งถ้าดวงใดดวงหนึ่งในนี้ขาด แถวนั้นทั้งแถวก็จะไม่ติดเลย อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติแถวสีส้มขาด วงจรไฟที่ต่อกับสีส้ม อยู่ก็จะไม่ติดเลยก็คือ อันนี้ก็คือเป็นแดง แดงต่อกับส้มใช่ไหมครับแดงต่อกับส้มส้มก็จะไม่ติดเลย ส้มแดงก็จะไม่ติดเลยทั้งเส้น แล้วเราก็มาดูว่าเอ้ยมันขาดแล้วเราต้องซ่อมยังไงเพราะเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องเอามาติดใหม่ ไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้องเสียสตางค์ไปซื้อเส้นใหม่กันอีก ก็มาดูครับว่ามันมันต้องทำยังไง ผมก็เลยเริ่มต้นจากการแกะออกมาดู นะครับ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็เช็คดูว่าเอ้ยหนึ่งวงจรเนี่ยมันต้องการไฟเท่าไหร่นะครับ ผมเสียบอย่างเงี้ยปั๊บก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ มันต้องการประมาณ ศูนย์จุดสอง แอมป์ภาค เอ ซี นะ ศูนย์จุดสอง แอมป์ก็มาไล่ดู โอเค เป็น bridge rectifier มีทรานซิสเตอร์ยกกระแส ใช้ใช้ฝั่ง ดี ซี เนี่ยใช้ฝั่ง เอ ซี เนี่ยสอง ศูนย์จุดสอง แอมป์ ก็มาไล่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องเช็คทุกดวงนะครับว่าว่าทุกดวงมันขาดหรือไม่วิธีการเช็คก็ง่ายมากครับ ตัวจาก จากจากแท่นมันเนี่ยครับ จากแท่นมันเนี่ยเราก็ดึง ดึงออกมาเลย ก็จะเป็นอย่างนี้ ดึงออกมาเลย นะครับ แล้วก็วิธีการเราเราเราตรวจสอบแล้วเนี่ย ไฟมันขาดอย่างเงี้ย แตกมั่งครับเนี่ยอย่างเงี้ยแตกสีแดงเนี่ยแตก แตกมั่งขาขาดมั่งพวกนี้ช็อตมั่ง แล้วเราจะเปลี่ยนยังไง ซึ่งถ้าไปหาซื้อหลอดพวกนี้ ผมว่า ถ้าต่างจังหวัดคงหาซื้อยากครับ อาจจะเป็นพวกถ้าในบ้านหม้อในกรุงเทพเนี้ยจะหาซื้อง่าย ผมก็ นี่เลยครับ ใช้ แอล อี ดี เปลี่ยน ใช้ แอล อี ดี เปลี่ยนเปลี่ยน ใช้ได้นะครับ แอล อี ดี เปลี่ยนใช้ได้คำถามคือเราจะเปลี่ยนได้ทั้งหมดไหมตอบได้เลยครับว่าเปลี่ยนได้ไม่หมดเพราะว่า วงจรพวกนี้ต้องการโหลด เพราะว่าหลอดไฟพวกนี้เป็นหลอด in can หลอดที่ใช้ความร้อนหลอดที่ใช้กระแสเผาไส้เผาไส้ข้างในเพื่อเพื่อเกิดเพื่อเกิดแสงสว่าง มันต้องการโหลดแต่ แอล อี ดี พวกนี้มันมันไม่ได้ต้องการ มันไม่ได้ต้องการความร้อนเยอะขนาดนั้นมันเป็นแค่กระแส อิเล็กตรอนกระโดดข้ามขั้วแค่นั้นเองก็จะเกิดแสงสว่างแล้วนั่นหมายถึงว่าเราไม่สามารถเปลี่ยน แอล อี ดี ทั้งหมด ในเส้นพวกนี้ได้เพราะว่าถ้าเปลี่ยนไปขาดแน่นอนแล้วผมก็ลองตามหลักทฤษฎีแล้วก็คือผมเปลี่ยน แอล อี ดี ไปห้าดวง เนี่ยครับ ขาดสาม นั่นหมายถึงว่า ในหนึ่งวงเนี่ย เราจะสามารถเปลี่ยน แอล อี ดี ได้ไม่เกินสี่ดวง ก็คือเส้นในหนึ่งฝั่งในหนึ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 ่งฝั่งของสีเนี่ยเปลี่ยนได้ไม่เกินสี่ไม่เกินสองดวงสองฝั่งสองฝั่งก็สี่ดวง ก็ลองทำตามทฤษฎี ก็ปรากฏว่าเปลี่ยนได้จริงๆนะครับเปลี่ยนได้จริงๆอันนี้ อันนี้ผมตรวจอันนี้ผมซ่อมเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันเนี่ยครับ แอล อี ดี เอ่อผมเปลี่ยนจากไฟธรรมดาพวกนี้เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับหลอด แอล อี ดี อยู่อ๋อนี่ไงนี่ครับ ผมเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี สีแดง นะครับแล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี สีเขียว สีเขียวนะครับ อ่าถามว่าเปลี่ยนเยอะกว่านี้ได้ไหมอย่างที่คำนวณไว้เมื่อกี้ครับคือหนึ่งวงเนี่ยมันเปลี่ยนได้ไม่เกินสี่ดวงแล้วเส้นข้างละสองดวงเท่านั้นนะครับสีเขียวติดละ นะครับ ซึ่งเนี่ยครับลองดูลองลองสังเกตสังเกตขั้วดู ถ้าถ้าคนที่เอามาตรวจซ่อมจะจะลองสังเกตดูว่า มันจะมีสายไฟมาทั้งหมดสามเส้นออกจากออกจากกล่องนะครับสามเส้น สองเส้นจะไปเชื่อมกับหลอดไฟอีกหนึ่งเส้น จะไม่มีหลอดไฟเลยจะลองสังเกตลองไล่ดูนะครับแล้วเราก็มา ทำการตรวจซ่อมก็เลยรู้ว่าโอเคเราสามารถ เอา แอล อี ดี เปลี่ยนให้ได้แล้วก็ตอนที่เปลี่ยน แอล อี ดี ใส่นะครับต้องต้องต้องดูขั้วให้ดีนะครับว่าอันไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบอันไหนมีอันไหนที่เป็นไฟไฟบวกมาอันไหนเป็นไฟลบ เนี่ยครับก็ง่ายสุดก็คือเนี่ยครับ ถอดจุกมันออกมาแล้วก็เอา แอล อี ดี เรา เอา แอล อี ดี เราใส่เข้าไปเลย เนี่ยครับพับขาขึ้นมา พับขาขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ตัดขาออก แล้วก็เสียบกลับเข้าไปในในในจุ๊บในจุ๊บมันแล้วก็จะใช้ได้ ใช้ได้เลยนะครับไม่ไม่มีปัญหาอะไรแต่ก็อย่างที่บอกก็คือตามที่คำนวณกระแสไว้คือไม่เกิน ไม่เกินสี่ดวงต่อหนึ่งวง แล้วก็สองแถวเอ้ยในหนึ่งแถวไม่เกินสองดวง นะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาลองหา แอล อี ดี มาเปลี่ยนดูครับเปลี่ยนได้ง่ายมาก ไม่ยากเลยเลยครับไม่ต้องแกะกล่องนะครับแค่ถอดมันออกมาดึงออกมาแบบนี้แล้วก็ แอล อี ดี เสียบเข้าไป ถ้าถ้าไม่ติดลองกลับขั้วอีกข้างหนึ่งดูก็ติดก็แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมาก อ่าโอเคนะครับขอบคุณนะครับ